ก่อนสิ้นปีนี้ ปาฏิหาริย์4สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับใครง่ายๆแต่จะปรากฏขึ้นกับผู้ที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเคยลองมองดูฝ่ามือตัวเองบ้างหรือไม่ เคยสงสัยหรือไม่ว่าเส้นที่ตัดไขว้กันเป็นรูปกากบาทนั้นบ่งบอกอะไรในทางโหราศาสตร์ และศาสตร์แห่งลายมือบอกเอาไว้ว่า คนที่มีเครื่องหมายนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นผู้ที่มีวาสนาบารมีติดตัว และยังเชื่อกันว่าเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ มักจะคุ้มครอง ก่อนสิ้นปีนี้มีการทำนายว่าจะเกิด4สิ่งปาฏิหาริย์ขึ้นกับผู้ที่มีลายมือกากบาท ซึ่งหากคุณเป็นหนึ่งในนั้น ขอให้ตั้งใจฟังอย่างเปิดใจ เพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ อาจเป็นคำตอบของชีวิต อาจเป็นแรงศรัทธาที่คุณกำลังมองหา และอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง ปาฏิหาริย์ข้อที่1คือ การเงินจะพลิกฟื้นแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่มีลายมือกากบาท เชื่อกันว่า ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอาจมีเรื่องการเงินสะดุดบ้าง ติดขัดบ้าง ใช้จ่ายแล้วไม่เหลือเก็บ หรือบางคนอาจเจอมรสุมหนี้สินที่ทำให้ใจหนักหน่วง แต่ปาฏิหาริย์ข้อแรกที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปี คือการเงินจะหมุนเวียนกลับมาคล่องตัว และอาจได้รับโชคลาภก้อนใหญ่จากสิ่งที่ไม่คาดคิด บางคนอาจจะได้ลาภลอยแบบฟ้าเปิด เช่นถูกสลาก ได้รางวัล ได้ทรัพย์สินที่ไม่เคยหวัง บางคนจะได้เงินจากงานที่เคยค้างไว้ หรือจากบุคคลที่ห่างหายไปนาน และบางคนอาจได้โอกาสงานใหม่ ธุรกิจใหม่ที่เป็นประตูสำคัญนำไปสู่ความมั่นคง โบราณเชื่อว่าพลังของกากบาทในฝ่ามือจะเปิดช่องทางแห่งโชคลาภให้เป็นไปโดยรูปธรรม โดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้ที่พลังบุญกุศลกำลังเกื้อหนุน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้ทำบุญเสริม เช่นการใส่บาตรในวันพระ การถวายน้ำสะอาดบนหิ้งพระ หรือการแบ่งปันทานแก่ผู้ยากไร้ สิ่งเหล่านี้จะเร่งให้ปาฏิหาริย์ทางการเงินเกิดขึ้นเร็วขึ้น ปาฏิหาริย์ข้อที่2 สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้สมหวัง ปาฏิหาริย์ข้อที่2คือ สิ่งที่ขอไว้จะเริ่มสัมฤทธิ์ผล ผู้ที่มีลายมือกากบาทเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มักฟังเสียงของเขามากกว่าคนอื่น เพราะบุญเก่าที่สะสมมาหรืออาจมีหน้าที่เชื่อมโลกมนุษย์กับโลกทิพย์ ถ้าคุณเคยตั้งจิตอธิษฐานขออะไรไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน สุขภาพ ความรัก หรือครอบครัว ก่อนสิ้นปีนี้ ปาฏิหาริย์จะค่อยๆเปิดประตูให้คุณได้เห็นสัญญาณแห่งความสำเร็จ บางคนอาจได้รับข่าวดีที่รอมานาน บางคนอาจได้พบคนช่วยเหลือแบบไม่คาดคิด บางคนอาจได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ตรงกับใจ เคล็ดลับที่จะทำให้ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นเร็วขึ้น คือการตั้งจิตอธิษฐานด้วยใจที่สงบ โดยเฉพาะก่อนนอนในแต่ละคืน ให้กำหนดจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระรัตนตรัย แล้วอุทิศบุญที่ทำมาให้กับเจ้ากรรมนายเวร สิ่งนี้จะทำให้คำขอของคุณเบิกทางได้ง่ายขึ้น ปาฏิหาริย์ข้อที่3คือ อุปสรรคจะคลี่คลาย จากร้ายจะกลายเป็นดี คนมีกากบาทมักมีเส้นทางชีวิตที่ไม่ราบเรียบ หลายครั้งที่เจอปัญหาหนัก เจอคนไม่หวังดี เจอความล้มเหลวที่ทำให้ท้อใจ แต่ปาฏิหาริย์ข้อที่3คือสิ่งที่ติดขัดจะคลี่คลายออกไปทีละอย่างก่อนสิ้นปีนี้ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจน สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่จะค่อยๆมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย สิ่งที่เคยกังวลจะกลับกลายเป็นเรื่องเล็ก สิ่งที่เคยทำให้ร้องไห้จะกลายเป็นบทเรียนที่พาคุณเติบโต หลายคนอาจได้ปรับความเข้าใจในครอบครัว หลายคนอาจเคลียร์หนี้สินหรือข้อพิพาท และบางคนอาจพบว่า ศัตรูเป็นมิตร นี่คือพลังของกากบาทที่ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี และเปลี่ยนมุมมืดให้กลายเป็นแสงสว่าง และปาฏิหาริย์ข้อที่ 4 คือ เส้นทางชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้น และปาฏิหาริย์ข้อสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การเริ่มต้นครั้งใหม่ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ มักไม่หยุดอยู่กับที่ ชีวิตจะหมุนเปลี่ยนไปตามวาสนาเสมอ และช่วงก่อนสิ้นปีนี้จะมีสัญญาณของการเปิดทางใหม่ๆเข้ามา บางคนจะได้เริ่มงานใหม่ธุรกิจใหม่ที่ตรงกับเส้นทางบุญของตน บางคนจะได้พบคู่ครองที่รอคอย บางคนจะพบเจอโอกาสทางการเรียนรู้ หรือการเดินทางที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนเล็กน้อย แต่เป็นการเปลี่ยนที่ส่งผลระยะยาว อาจทำให้ชีวิตอีก10 ปีข้างหน้าของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งสำคัญคือขอให้ต้อนรับการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยใจที่เปิดกว้าง อย่ากลัว อย่าหนี เพราะนี่คือประตูใหม่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้กับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แห่งโชคชะตา เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ ท่านอาจจะรู้สึกเหมือนหัวใจได้รับแสงสว่าง ไม่ว่าที่ผ่านมาชีวิตจะยากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวกี่ครั้ง แต่การที่คุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ คือเครื่องหมายว่าคุณไม่ได้เดินบนโลกนี้เพียงลำพัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้ามองคุณ มองบุญเก่าคอยหนุน และเส้นทางใหม่กำลังเปิดออก ก่อนสิ้นปีนี้ 4 สิ่งปาฏิหาริย์ การเงินพลิกฟื้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง อุปสรรคคลี่คลาย และการเริ่มต้นใหม่จะเข้ามาในชีวิตคุณทีละข้อ ขอเพียงคุณเชื่อมั่นในพลังบุญ ทำความดีไม่หยุด และเปิดหัวใจรับแสงแห่งศรัทธาปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่เพียงคำทำนาย แต่เป็นความจริงที่คุณจะได้สัมผัสด้วยตนเอง และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะย้อนมาฟังคลิปนี้อีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้ม และน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง ที่ทำให้คุณเชื่อว่า คนเราถ้ามีบุญปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ สุดท้ายนี้เรามาทำความเข้าใจกากบาทกลางฝ่ามือกันก่อน นักพยากรณ์โบราณและครูบาอาจารย์หลายท่านได้กล่าวตรงกันว่า กากบาทเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของพลังงานสองสายที่ตัดกัน หนึ่งคือพลังแห่งชะตาฟ้า และอีกหนึ่งพลังคือแห่งกรรมเก่า เมื่อเส้นทั้งสองมาบรรจบกันที่ฝ่ามือมนุษย์จึงหมายความว่า คนคนนั้นมีจิตวิญญาณพิเศษ ได้รับโอกาสพิเศษ และอาจต้องเผชิญบททดสอบหนักในชีวิต แต่เมื่อผ่านพ้นก็จะได้พบกับความรุ่งเรืองที่คนทั่วไปไม่อาจเข้าถึง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงมักไม่ใช่คนธรรมดา บางคนเป็นผู้นำจิตวิญญาณ บางคนมีดวงทางโชคลาภแบบฉับพลัน บางคนเป็นผู้แบกรับภาระช่วยเหลือผู้อื่น แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ดวงชะตาของเขาจะมีการพลิกผันใหญ่เสมอ และตอนนี้โค้งสุดท้ายของปีนี้กำลังจะเปิดประตูแห่งปาฏิหาริย์ขึ้นมา ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ